ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวสุรางรัตน์ วุฒิสันติกุล ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย เกิดเมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติด้านการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย รวมอายุราชการ แปด ปี หก เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน สอนระดับปฐมวัย เรียนรู้ทั้งสี่สาระ สอนแบบบูรณาการ หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็ก สาม เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว สี่ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว การเรียนรู้ หก กิจกรรม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมการศึกษา รวมชั่วโมงการสอน ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นางสาวสุรางรัตน์ วุฒิสันติกุล ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากต้นสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร ให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ดูแลเด็กประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย ดูแลเด็กช่วงอายุ สองถึงสอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน ปฏิบัติการสอนแบบบูรณาการและจัดการเรียนการสอน หก กิจกรรมหลัก สอง คณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย สาม คณะกรรมการตรวจรับพัสดุสำหรับอาหารเสริมนม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย สี่ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุอาหารกลางวันของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย ห้า คณะกรรมการตรวจรับพัสดุสำหรับการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย หก ครูเวรประจำวันรับส่งหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองหานาเตรีย เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัยวันหยุดราชการของโรงเรียน และ แปด คำสั่งต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากต้นสังกัดเทศบาลเมืองนาสาร การปฏิบัติงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง วินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย คุณครูสุรางค์รัตน์ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับข้อกำหนดของทางองค์กร รวมทั้งการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ มาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม ยึดหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต อีกทั้งปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี คุณครูสุรางค์รัตน์ปฏิบัติหน้าที่ราชการทั้งงานในด้านการสอน งานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบงานสอนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนในด้านการเรียน และความประพฤติ ให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ความประพฤติที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ สาม การดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสม คุณครูสุรางค์รัตน์ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้า โดยการกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน โดยมีการติดตามข่าวสาร การเคลื่อนไหวทางการศึกษา ในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ พยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร และเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ เพื่อนำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ คุณครูสุรางค์รัตน์มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ ยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด ทำให้เกิดความรักความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ คุณครูสุรางรัตน์ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ความสามารถเต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เสียสละเวลาตนเอง มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจ และให้คำแนะนำเสมอมา ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ คุณครูสุรางรัตน์ได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาประถมวัย เพื่อนำมาใช้จัดทำหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตรของมาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กอายุ สองถึงสอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน มีการจัดกิจกรรมการเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน พร้อมทั้งสอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี คุณครูสุรางรัตน์มีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และหน่วยงาน และออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประสานผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองไว้วางใจในการฝากบุตรหลานให้มาดูแลและให้การศึกษา สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง คุณครูสุรางรัตน์มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ โดยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางด้านวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ สมรรถนะที่สี่ การทำงานเป็นทีม คุณครูสุรางรัตน์ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของหน่วยงานต่างๆ ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน แสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย มีการเสริมแรงให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะที่ห้า การออกแบบการเรียนรู้ คุณครูสุรางรัตน์มีความรู้ความเข้าใจในการออกแบบการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย และสอดคล้องกับหลักสูตรประถมวัย และนำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม สมรรถนะที่ หก การพัฒนาผู้เรียน คุณครูสุรางรัตน์มีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน จัดกิจกรรมตักบาตรในวันปีใหม่ร่วมกับโรงเรียน ศึกษาพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับหน่วยการเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย และสุขภาพจิตของผู้เรียน ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สมรรถนะที่ เจ็ด การบริหารจัดการชั้นเรียน คุณครูสุรางรัตน์มีการจัดบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ จัดทำสื่อนวัตกรรมตรงกับหน่วยการเรียนรู้ ด้านที่ สาม งานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ คุณครูสุรางรัตน์ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาผู้เรียน ปฏิบัติงานทางวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ให้บริการทางสังคมด้านวิชาการ แก้ปัญหาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบมีการประเมินการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตามที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำหนด มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีนิสัยรักการทำงาน มีคุณธรรมจริยธรรมตามลักษณะที่พึงประสงค์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย เกียรติบัตรรางวัลและความภาคภูมิใจ จากการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมา คุณครูสุรางรัตน์มีความทุ่มเท มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ และพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้คุณครูสุรางรัตน์ได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจ ดังนี้ เกียรติบัตรระบายสีภาพจากเทศบาลเมืองท่าข้าม วชิระวิชาการขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่เกียรติมาร่วมประเมินผลการปฏิบัติงานของคุณครูสุรางรัตน์ วุฒิสันติกุลในครั้งนี้ คุณครูสุรางรัตน์ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ